สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม สำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปที่สองครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนสักหน่อยนะครับ ดูรอบๆไปเลย วันนี้วัวควายเยอะมาก เยอะจริงเยอะจริง นี่ครับ วัวควายเยอะจริง โอเค อยากให้กำลังใจกับเกษตรกรทุกคนนะครับ สู้กันต่อไปนะครับผม ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับอ่าวัวสาว เท่าไหร่วัวสาวน้อย หมื่นเจ็ดอ่ารองไว้หมื่นเจ็ดเป็นลูกหลอดไหมครับป๋า
ไม่แน่ใจกันดิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะอ่านี่ครับไปดูฝั่งนู้น อาจจะย้อนแสงนิดนึง นี่ครับ ป๋าว่าโล้นธรรมชาติ อ่า ความสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะป๋าเนาะ
ร้อยสามสิบขึ้นอยู่หรอก
เราเรากี่เดือนนะครับตัวนี้
ฮะ สิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนอ่า โอเคครับ เปิดไว้หมื่นเจ็ดนะครับ ฝากเบอร์ไว้หน่อยเผื่อมีคนชอบครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
สี่สี่เก้าสอง
สี่สี่เก้าสองขอบคุณมากเลยครับนี่ครับผม อยากให้กำลังใจเกษตรกรนะครับผมทุกคนเลยครับ สู้กันต่อไปเด้อ ทำไงได้เราเกิดมาเป็นเกษตรกรแล้วก็ต้องสู้ต่อไปครับมีแต่สู้อย่างเดียวแหละครับ บามันนี่เยอะจริงๆ ป๋า
เห็นแต่ตัวนี้
ขายไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ขาย
อ๋อเห็นจูงไปอ๋อเท่าไหร่ครับนี่
ลองหมื่นห้าร้อย
อ๋อหมื่นห้าร้อย
ครับ
ราคาเป็นไงบ้างวันนี้ป๋า
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นเลยใช่ไหมวันนี้
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ค่อยดีเลยอืม
ไม่ค่อยดี
ผมอาจารย์เทพจากอาหารกรุงเทพฟาร์มฟาร์มครับ
อาหารกรุงเทพนี่มีส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีส่งทั่วไปในเขตภาคอีสานครับทุกแทบทุกจังหวัดนะครับ ไล่ตั้งแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายศรีสะเกษขึ้นมาทางนี้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ไปถึงอุบลไปถึงอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้อดีของอาหารของกรุงเทพฟาร์มนะครับ
ครับผม
อาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ย เป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติที่หาพอจะหาซื้อได้ เช่นพวกตระกูลถั่วห้าตัว
ครับผม
คือถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแขกถั่วแดงถั่วดำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงา มีทานตะวัน มีมัน มีข้าวโพด มีกากปาล์ม แล้วก็ยังมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว แล้วก็มี millet
ครับผม
มีกากน้ำตาล มีแร่ธาตุ มีแคลเซียม
ครับ
มีกากน้ำตาล แล้วก็ยังมีเกลือนะครับ แล้วก็มีไดแคลเซียมนะครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด อย่าง
ครับผมอ่า
นะครับ และสำคัญที่สุดคืออาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการใส่ยูเรียแล้วก็สารเร่งเนื้อแดง
แปลว่าแม่พันธุ์นี่กินได้สบายเลยเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันครับแกยืนเล็งอะไรกันอยู่เสียสวัสดีครับ
FTN ฟาร์ม
ครับผม
ช่องของคนรักวัว
นี่เจอกันตลอด
ครับผม
มาหาซื้อวัวไหม
ตามครับ
เต็มลำยัง เต็มลำยัง ยากใช่ไหม มันยากยังไงอยากให้ป๋าบอกหน่อย
มีอะไรจะพูดลองดูเอาเองเลยครับ
อืม โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับ ต้องขออภัยในเรื่องเสียงประกาศด้วย เท่าไหร่ครับป๋า
สองห้า
สองห้าผสมยัง
สองอ่ะ
ผสมแล้ว ท้องแล้วด้วย อ่าครับผมท้องกี่เดือนแล้วป๋า
แปด
แปดเดือน นี่ครับเปิดไว้สองหมื่นห้าครับอ่า ความสูงประมาณร้อยสี่สิบห้า ใหญ่จริงๆมีลูกมากี่ตัวแล้วเสีย
ห้าสิบพุ่นละเนาะ อ่า ลูกมันตัวสองนี่ต่อ
ลูกมันตัวสองในท้องอ่าครับผมป๋าว่าร้อยห้าสิบใช่ไหมป๋า
อ่า
นี่โอเคครับ ไปดูฝั่งนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับผม โอ้โห ถ้าเป็นเมื่อก่อนวัวแบบนี้นะครับท้องครับผมมีราคาหกหมื่นอ่ะ
เขาก็ซื้อเจ็ดหมื่น
ครับผมอ่า
คอขาดำปืด
ฝั่งนี้มาต่อบ่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มาต่อใช่ไหม
แมนแมน
แมนแมนแมน
ว่าเมื่อโทรบ่หัวจะ
เบอร์โทรจำไม่ได้
ศูนย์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 
เดี๋ยวมาดูตัวนี้หน่อย โอ้โหวัวนมก็มีวัวนมก็มีครับ
เท่าแดง
อืม
เร็วเท่าไหร่
มันหลุดวะป๋า
บ่บ่ที่ผูกเข้าไว้
อ่าที่จริงผมถ่ายพ่อคลิปไปแล้วรอบหนึ่งครับแต่ว่าคลิปมีปัญหาครับ
อ่า
มันลงไม่ได้
ลงมาได้เอา
ป๋าเปิดเท่าไหร่นะ
เอาตายไหม ฮะ
เปิดเท่าไหร่นะเนี่ย
อ่าสองหมื่นห้า
อ๋อสองหมื่นห้าอ้วนๆนี่ครับผม
อ่า
เปิดไว้สองหมื่นห้าเด้อ ไม่ได้ขุนนะครับผม
อ่า
เลี้ยงธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ครับผม วันนี้ราคาเป็นไงบ้างพ่อ
ราคา เขาให้ไง
อืม
เขาให้สองหมื่นสามพันห้า
ให้แล้วสองหมื่นสามพันห้ายังขายไม่ได้
ขายไม่ได้
ครับผม อ่านี่ครับ อ่าอ้วนอยู่นะครับผม อ่าวัวอ้วนก็พอไปได้แหละครับขอบคุณพ่อมากเลยครับ นี่ครับ นี่ก็วัวนมนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูแม่ขาวหน่อยขายเท่าไหร่ แม่ขาว แม่ขาวเท่าไหร่พ่อ
หมื่นกว่าบาท
เท่าไหร่นะหมื่นเท่าไหร่
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยอ่า แม่ขาวเปิดไว้หมื่นห้าร้อย นี่ หมื่นห้าร้อยครับผม ความสูงประมาณร้อยสามสิบครับอืม โอเคครับ ผมเสียดายนะครับคลิปที่แล้วนะครับผมพ่อสนองร้องเพลงอย่างพ่อเลย แต่คลิปดันใช้การไม่ได้นะครับเสียดายมาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย มาหน่อยวันนี้
บอบอลเลยครับ
บอกเลยครับ <laughs> อันนี้เท่าไหร่ครับ
หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้า อันนี้เป็นแยกลูกบ่
เป็นแม่สาวคุณจอยแม่สาว
แม่สาวบ่ นี่ความสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับ แม่สาวนะครับผม ฝั่งนี้เท่าไหร่
ตัวละหมื่นสอง
ฝั่งนี้ตัวละหมื่นสองอ่าฝั่งนี้ตัวละหมื่นสองนะครับ ฝั่งนี้เป็นแม่แยกลูกใช่ไหมถ้าเป็นฝั่งนี้
เออใช่ใช่
อ๋อฝั่งนี้แม่แยกลูกนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นแม่แยกลูกนะครับผม ให้ดูฝั่งนี้ ตัวนี้ประมาณร้อยสามห้าครับ อ่ะพอๆกันนะครับผม โอเค อันนี้เป็นวัวสาวนะครับ นี่ เดี๋ยวให้แกฝากเบอร์โทรหน่อย ปึ๊บ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ห้าแปดหนึ่งเจ็ด
ห้าแปดหนึ่งเจ็ดครับผม
ห้อยห้อยยาว
หอยยาวเผื่อมีคนชอบนะครับผมโทรมาสอบถามแกได้นะครับผม
ครับ
ครับอ่า
ขายวันนี้เลย
ขายเลยขอบคุณครับ ยังหาดาวเด่นประจำตลาดไม่เจอนะ ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ วัวสาวน้อย สาวน้อยเท่าไหร่ครับ
หมื่นสอง
หมื่นสองนี่กี่เดือนแล้วครับ เจ็ดเจ็ดเดือนอ่าเจ็ดเดือนนะครับเปิดไว้หมื่นสองนะครับ สาวน้อย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ปึ๊บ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 สีแดงแดงอ่าสีแดงเข้มเข้ม นี่ครับ อ่า สายเลี้ยงชอบไหมครับ อันนี้เป็นลูกหลอดไหมพ่อ ลูกหลอดไหม ลูกหลอดด้วย พ่อจำเบอร์โทรได้ไหม จำเบอร์โทรได้ไหม
บ่จำเบอร์โทร
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ อ่านี่ครับ โอ้สาวน้อยพ่อก็จำเบอร์โทรไม่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูท้ายตลาดกัน โอ้โห วันนี้วัวควายเหลือเยอะมาก วัวควายเยอะจริงครับวันนี้พันกว่าตัวนะครับ คนซื้อน้อยนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สินค้าอะไรก็ช่างครับผมที่มันมีจำนวนเยอะ ยังไงราคามันต้องถูกอยู่แล้ว สินค้าอะไรที่มันหายากราคามันต้องแพงครับ อืม โอ้ ตัวบักเอฟเลย แต่ไม่รู้ของใคร โอ้ร้อยห้าสิบบวกครับร้อยหกสิบได้เลยล่ะตัวนี้ ใหญ่จริง ของใครครับสา
ผมน่ะ
อ๋อของป๋าป่ะ
แม่น
เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองกี่ปีแล้วครับตัวนี้
จักปีสามปีกว่า
สามปีกว่าป่ะโอ้โหใหญ่มากนะเนี่ย อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยไหม
แมน
แมนเอาไปคุมฝูงได้ใช่ไหม
แมน
ถามเลยครับนิสัยใจคอยังไง
มันบ่ดื้อดอก
บ่ดื้อหรอกเนาะธรรมดาของตัวผู้เลยเนาะ
แมน
อาจจะมีห่วงตัวเมียบ้างอะไรบ้างอ่าครับผม ความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่อยากให้กะเอง
บ่ได้วัด
บริวัตใช่ไหมร้อยหกสิบบวกอะ
แมนอยู่ประมาณนี้ละ
ตัวนี้ ครับผมโอ้โหทับเก่งเลยใช่ไหม
แมน
กำลังจะนอนครับราคาขายเลยเท่าไหร่
สี่หมื่นพันสี่หมื่นห้าร้อย
สี่หมื่นพันสี่หมื่นห้าร้อยอ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สองสามเก้าแปด
สองสามเก้าแปดอ่าชอบก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลยครับป๋า
ครับผม
นี่ครับ ตัวใหญ่จริงครับ เจ็ดร้อยโลบวกครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ต่อราคาตัวน้อยอยู่บ่
ครับต่อว่าเจ้าของเขาบ่อยู่ครับ
อ๋อเจ้าของเขามาอยู่
ครับ
<laughs> พอรู้ราคาเขาไหม
เขาเนี่ยว่าเท่าไหร่ว่า เท่าไหร่สามพันถึงเท่าไหร่
อ๋อสามพันตัวนี้ใช่ไหมตัวน้อยนี่อ๋อเขาว่าสามพันเต็มรู้เจ้าของเดินไปไหน
ครับครับเขาว่า แมน
อืม
ว่าสิถาต่อน้ำเหล้าอยู่
ครับ ไป เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันหน่อย ท้ายตลาดแล้วนะครับ โอ้ ตัวผู้หล่อๆบามั่น นี่ครับ โอ้แข้งขาดี โครงใหญ่มาก อืม ถ้าเอาไปขุนเต็มจะได้เท่าไหร่ครับเนี่ย อ่า อยากให้คำนวณดูแล้วกัน ใหญ่อีกเยอะเลยตัวนี้ ร้อยหกสิบอะตัวเนี้ย ตัวผู้หล่อๆ ตัวผู้หล่อๆของใครครับ
ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าหมื่นกว่า
ทับเป็นยัง
เป็นแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
สองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือนห้าหมื่นเท่าไหร่
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ลูกซูเปอร์เอก
ลูกของซูเปอร์เอ็กซ์ด้วยอ่าลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะครับผม นี่ครับทับเป็นแล้วนะครับผม
การผสมครับ
ครับ
รับประกันผสม
รับประกันผสมเลยตัวนี้โอ้โห ความสูงนี่ร้อยร้อยหกสิบได้ไหม
วัดแล้วร้อยหกสิบสองหกสิบสาม
วัดแล้วนะครับผมร้อยหกสิบสองหกสิบสามนะครับโอ้โหอย่างใหญ่อย่างใหญ่ ลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ดูครับ สีแดงแดง ไม่มีด่าง ใหญ่จริง นะครับผม เอาไปคุมฝูงได้นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ นี่ครับ โอเค ถ้าให้กะด้วยสายตากี่ร้อยโล
เกือบเกือบหกร้อยเพราะว่ามัน
พวกขายว่าว่า
เกือบหกร้อยใช่ไหม
ผอมเลยครับใช่ครับ
ขายแล้วพวกขายบ่ได้
โอ้ถ้าเต็มไปเนาะจะสวยขนาดไหนเนาะตัวเนี้ย
ขายตัวเป็น
เต็ม มีตันครับ
โอ้เป็นตัน ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งเจ็ดสี่สอง
หนึ่งเจ็ดสี่สองขอบคุณมากเลยครับเผื่อมีคนชอบนะครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับนะ โทรมาคุยได้เลย นี่ครับผม ลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ อืม นี่ครับ หายากแล้วครับผมช่วงนี้ลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ฝั่งนู้นน่าจะมานกันแล้วนั่งอยู่ <laughs> ต่อราคาตัวนี้กันอยู่บ่
บอบอบอคุยกันซื่อๆ
บอบอ คุยกันซื่อๆโอ้
คุยกันซื่อๆ
อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเนี่ยมาค้าขายวัวเนี่ย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าโอ้โหแข็งแรงกันมากเลยครับผม ค้าขายวัวมากี่ปีแล้ว
มามาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วใช่ไหมเกินสี่สิบไหม
เฮ้ยไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม เคยเจอราคาวัวแบบแบบนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมปีนี้คือแบบสุดๆจริงๆไม่ได้ราคาเลยขอบคุณมากเลยครับครับ
เออไม่ได้ราคาเลย ปีนี้ยิ่งยิ่งแย่เลยนี่
ครับผม
ไม่ได้ทุนเลย
ครับผม เศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมทำไงได้ครับอืม
มื้อนี้ผู้ใดขายได้กำไรบอกข่อยแหน่เด้อ
อ่ะ
บ่ผู้ใดขายงัวได้กำไรบอกข่อยแหน่
ครับผม
เอาข่อยขายยามใดข่อยขาดทุนยามนั้นมื้อนี้ เมิดมือเอาโลด
<laughs> เมิดมือแล้ว
เออ
นี่ โอเค
ผู้ใดได้กำไรยี่สิบบาทก็บอกข่อยแหน่ข่อยสิซอยอีกเศร้า
หมดแล้วบ่
ฮะ
หมดแล้วบ่
บ่
เหลือตัวไหน
ซื้อเจ็ดตัวอัน ไม่เจ็ดเอามาเจ็ดตัวเดี๋ยวขายสองตัวขาดทุนมันทุกตัวโลด
โอเค
เขาเอิ้นหาสองเขาเอิ้น อยู่หาสองระยะ
ไปดูฝั่งนี้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวลองวนไปดูฝั่งนี้หน่อยครับ เผื่อเจอคู่แม่ลูกสวยๆครับ อืม ไปดูหน่อย
เป่านะฮะ
โอ้
ไอ้ฮันลีลา
มีกำไรสี่ร้อยเฝ้าขายเลยเว้ย
โอ้น่าจะขายแล้วมั้งเนี่ย ขายแล้วเท่าไหร่ครับเสี่ย
หมื่น พันห้าร้อย
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ โอเค ตัวนี้ขายไปแล้วเด้อ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยอ่า ไปไปไป หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับผม โอ้ นึกว่าใคร หากันจนเจอมาถึงนี่เลยขอบคุณครับ
ย่างเล่นหลายๆตลาด
วันนี้มาขายด้วยว่าอะไร มาขายหอยเทพนะครับผมคอกวัวตะเทพนะครับ รับยกรับอะไรรับซื้อด้วย รับเหมาคอกนะครับผมท่านใดที่มีวัวนะครับผมอยากจะขายก็โทรมาสอบถามหอยเทพได้วิ่งทั่วราชอาณาจักรนะครับผมรอบก่อนไปถึงเมืองลาว <laughs> โอเคไหนตัวไหนครับตาเทพ
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ อันนี้เป็นแม่แยกลูกบ่
มันทอง
อ๋อวัวท้องใช่ไหม
แต่ยังถ้าถ้าจะซื้อ จะสาวให้
ถ้าซื้อเดี๋ยวสาวให้เลย เปิดเท่าไหร่ครับ
หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หมื่นแปดพันห้านะครับผมบอกเลยว่าคอกวัวตะเทพเชื่อใจได้ครับ อ่า นี่ครับผม ความสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ถูกต้อง
ถูกต้องมีลูกมาแล้วกี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัวอ่า
ไม่ในท้องตัวที่สอง
ในท้องคือตัวที่สอง
แต่มันผสมตัวเลย
ครับผมแต่ทับตัวเนาะ นี่ครับผม อ่า วันนี้มาเจอตะเทพในตลาดส้มป่อยด้วยเอาเดินออกมาแล้ว นี่ครับผมโอ้ถ้าอ้วนไปนี่จะใหญ่ขนาดไหนจะสวยขนาดไหน อืม ถ้าจะเอาจริงๆครับผมโทรมาสอบถามได้ตรวจท้องให้เลยอ่าโอเคตาเทพฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์วันนี้ราคาเป็นไงบ้างในตลาดวันนี้ตาเทพ
ลง
ราคาลงใช่ไหมเห็นไหมครับผม
เคยว่ามันถึงนะบ่ได้ลงดอกเขาบอกตามตามที่ค่อยเทียบมานะ
อืม อืม
เออมันถึงลง
ครับผม
เพราะว่าเคยเคยขายได้หลายวันนี้มัน
อืม
มัน ค่อยว่ามันถึงแต่ค่อยบอก
ครับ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 
เออเว้าเว้าตามที่ค่อย
อ่า
อันนี้นะค่อยบ่ได้
นี่นี่นี่แม่ลูกสิบห้าร้อยพึ่งสิบห้าร้อยแม่ลูก
ตามประสบการณ์ โอ้ มาเจอปลาอีกท่านหนึ่งนี่ครับ
นี่แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้
เออ
แม่ตัวเมีย
เออ
เปิดเท่าไหร่นะ
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
สองตัว
ลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกสองตัว
ลูกสองตัว กี่เดือนแล้ว
อันนี้ประมาณเจ็ดเดือนหรือมั้ง
โอเค นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู อาจจะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงอ่าครับผม ความสูงแม่ก็ประมาณ ร้อยสามสิบไหมอ่า นี่ครับ
กว่านี่แหละ
ครับผม นี่ครับ ฝากเบอร์ไว้หน่อยเผื่อมีคนชอบครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งขอบคุณมากเลยครับ คือถ้าวัวผอมยังไงมันก็ขี้เหร่อยู่แล้วแต่ถ้าเลี้ยงให้อ้วนนั้นยังไงก็สวย
ใช่ ถูก
มีราคา
ถูก
อ่า โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ยังไม่เจอคู่แม่ลูกงามๆเลยครับ ผมพยายามเดินหาดาวเด่นในตลาดนะครับวันนี้ก็เดินทั่วแล้วนะครับยังไม่เจอเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูก โอ้จ่ายลูกดีนะนี่ นี่ครับ แต่บ่ฮู้เจ้าของอยู่ไหนเด้อ
ขายถึกถึกขายถึกถึก
ป๋าของใครครับเนี่ย
เขามาแล้วนี่รู้ไปแล้วของเขาบัด
ป๋าของใครเนี่ย
ของตาของตา
ของของตา ตาเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกอ่ะ
ครับผม
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม เฮ้ลูกอย่างหล่อนะครับนี่ แม่ลูกสองหมื่นสามนะครับผมของคุณตานะครับคุณตามาจากไหนครับ
นี่จากบ้านตลาดนี่ละ
จากบ้านตลาดตรงนี้เอง
ตลาดคุ้ยนี่แหละ
ครับผมอ่าดูหลังนะครับ
หารถ
กี่เดือนแล้วตา กี่เดือนแล้วครับผม
เอาบ่งูเสียวของไผบ่ถามเขาบ้าง
กี่เดือนแล้วตัวนี้ กี่เดือนแล้ว
เนี่ย
อืม
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าโอเค แม่มีลูกมากี่ตัวแล้วครับ แม่มีลูกมาแล้วสามตัวนะครับความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกๆนะครับผม ตาฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
เบอร์โทรจำไม่ได้
เบอร์โทรคุณตาจำไม่ได้ด้วยโอเคขอบคุณมากเลยครับคุณตา นี่ครับผม
เดียวบ่มาเลยถือเก้าอี้นั่งผู้เดียวเนาะ
ตานั่งเก้าอี้
เดียวบ่มาเออเดียวบ่มาเนี่ยเดียวพูนบ่มา
โอเคประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ